สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดุสิตฮอนด้าครับ ผม Sale กอล์ฟครับ
Sale กี้ค่ะ
วันนี้จะมาแนะนำฟังก์ชั่นเด็ดๆของ Honda CRV ซึ่งลูกค้าหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบ จะเป็นฟังก์ชั่นการลดกระจกลงพร้อมกันทั้ง 4 บาน เพื่อเป็นการลดอุณหภูมิในรถก่อนที่ลูกค้าจะใช้รถครับ เดี๋ยวเชิญ Sale กี้แนะนำได้เลยครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ จะเป็นการ ลดกระจกลงทั้ง 4 บานนะครับ โดยการกดปลดล็อก 1 ครั้งนะครับ และกดปลดล็อกค้างอีก 1 ครั้ง ก็จะเห็นได้ว่ากระจกทั้ง 4 บานลดลงนะครับ เพื่อช่วยลดอุณหภูมิในห้องโดยสารก่อนที่ลูกค้าจะใช้รถนะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นฟังก์ชั่นเลื่อนกระจกขึ้นพร้อมกันทั้ง 4 บานนะครับ โดยการกดล็อก 1 ครั้ง และกดล็อกค้างอีก 1 ครั้ง จะเห็นได้ว่ากระจกจะเลื่อนขึ้นพร้อมกันทั้ง 4 บานนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับฟังก์ชั่นเด็ดๆใน Honda CRV หวังว่าลูกค้าทุกท่านจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ในการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ และอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ได้ที่ช่อง Honda PR7 Group เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ